สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ยินดีต้อนรับท่านที่ติดตามแล้วแล้วก็กำลังจะติดตามนะครับก็ติดตามได้นะครับงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ วันนี้จะมาแก้ไขปัญหารวมกันนะครับไปพร้อมกันนะครับเรา เมื่อเจอปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองนะครับหรือว่าท่านที่กำลังดูอยู่นะครับเป็นซัมซุงนะครับ สิบสองโลนะครับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งสี่ห้า นะครับ หนึ่งสี่ พี ห้า นะครับตัวทีนะครับอาการคือ เครื่องทำงานได้ปกตินะครับสั่งงานตรงนี้นะครับ แต่ว่า ไม่ปล่อยน้ำเข้านั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มสตาร์ทนะครับ สักพักหนึ่งน้ำก็จะปล่อยเข้ามานะครับสังเกตดูนะครับเอามือจับดูตรงนี้ตรงโซลีนอยด์นะครับวาล์วเข้าถ้าเกิดว่า แผงหน้าเครื่องนะครับ สั่งงานมาที่โซลีนอยด์แล้วตรงนี้ต้องมีเสียงดังอือนิดๆนะครับ ถ้าน้ำยังไม่เข้าก็ให้ถอดทำความสะอาดได้นะครับ วิธีการถอดด้านหลังก็ถอดน็อตออกสองตัวนะครับงัดมันออกไปเลยนะครับงัดขึ้น แรงๆนะครับมันเป็นเดือยนะครับ ทุกสิ่งอย่างมีเดือยนะครับ นี่งัดมันขึ้นมาแรงๆเลยนะครับมันก็จะหลุดออกมาตรงนี้นะครับดูว่าหนูกัดสายหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเลยนะครับการเช็คง่ายๆนะครับถ้าหนูไม่กัดสายทีนี้เราก็ต้องมาลื้อดูแผงด้านหน้านี้นะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมา ถอดให้ดูทีทีทีละขั้นตอนไปนะครับ มันจะมีลูกยางอยู่ตรงนี้ถอดออกนะครับหนึ่งตัวมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้มันจะเข้าสนิมต้องหาไขควงมันแบนแซะนะครับก่อนที่จะขันน็อตออกมา แล้วก็ฝั่งทางนี้อีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับผมเจอปัญหาตรงนี้น็อตเข้าสนิมขันไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องเจาะ ใช้ดอกสว่านเจาะก่อนนะครับมันถึงจะถอดแผงนี้ออกมาได้นะครับแผงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันนะครับว่า ปัญหาในส่วนนี้ผมยังไม่เจอว่ามันเกิดจากอะไรนะครับไม่ปล่อยน้ำเข้าเหมือนกันโซนีนอย รู้สึกว่าไฟยังไม่จ่ายออกจากแผงควบคุมแผงด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมารื้อดูกันตรงนี้ตามกันไปนะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อเราถอดหรือแผงออกมาดูแล้วนะครับไม่มี ตรงไหนที่หนูจะกัดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดู เช็คดูโซนีนอยด์ใหม่นะครับเปิดให้สั่งงานนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าจะทำแบบไหน เช็คว่าแผง นี้นะครับจ่ายไฟออกไปที่โซนีนอยด์หรือยังครับ เราต้องมาถอดโซนีนอยด์นี้ออกมานะครับเดี๋ยวเอาไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เหน็บเข้ากับโซนีนอยด์นี่เลยนะครับเดี๋ยวตาม ดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าโซนีนอยด์มีปัญหาหรือว่าแผงยังไม่จ่ายไฟมานะครับตอนนี้ก็ถอดออกมานะครับ ใส่วาล์วน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้มาก่อนนะครับก่อนที่จะถอดนะครับมีช็อกเก็ตอยู่สองอันนะครับเผื่อจำไม่ได้นะครับ ถอดไปเลยนะครับ นี่แหละครับ โซลีนอยด์ถอดลงไปไว้ข้างล่างนะครับ mark ก่อนนะครับ ก่อนที่จะถอดมันมีซ็อกเก็ตอยู่สองอันนะครับ เอาเมจิก mark ไว้ก่อนตรงไหนตรงหนึ่งนะครับ ผมจะใช้สายคีบนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ ตัวด้านด้านซ้ายมือสุดนะครับ ถ้าหันเข้าหาตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองตัวนี้ก่อน ถ้าโซลีนอยด์มันทำงานปกตินะครับ แสดงว่าแผงหน้าเครื่องไม่สั่งงานมานะครับ ตัวนี้เปิดน้ำเข้านะครับ แล้วผมก็จะเสียบปลั๊กไฟนะครับ นี่เลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ คอยดูนะครับ ดิ้นไปดิ้นมา ได้ยินเสียงไหมครับ โซลีนอยด์ทำงานนะครับ ตอนนี้ มันจะสั่นนะครับ แต่น้ำไม่ไหลนะครับ ตอนแรกนะครับที่ผมลองรู้สึกว่า ไม่มีไฟจ่ายมาที่โซลีนอยด์นะครับ จากแผงนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาในส่วนของโซลีนอยด์ด้วยต้องทำความสะอาดแล้วก็ เช็คในส่วนของแผงอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีไฟมาเลยนะครับ แผงไม่จ่ายไฟมาที่นี่นะครับ สรุปนะครับก็คือ บอร์ดมีปัญหานะครับ ไม่จ่ายไฟที่โซลินอยด์ด้านหลังโน้นนะครับ เงียบกริบนะครับ เมื่อกี้ test เอาสองไฟ เอาไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ลองจ่ายไฟเข้าไปโซลินอยด์มันทำงานนะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีปัญหาอยู่โซลินอยด์นะครับ ไม่ เปิดน้ำก็คือในส่วนของข้างในอาจจะสกปรกนะครับ ก็บอร์ดนะครับ เจอปัญหานะครับ ตัวเสียก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดหรือซ่อมบอร์ดนะครับนั่นเองนะครับ ส่วนโซลินอยด์นะครับ หรือว่าวาล์วน้ำเข้านะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้อยู่ นะครับ สนใจก็เข้าไปดูที่ท้ายคลิปนะครับ แตะหรือกดดูที่รูปคลิปได้เลยนะครับ ส่วนแผงก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เขาก็จะมีซ็อกเก็ตมาให้เสียบเหมือนอันเก่าเป๊ะเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแผงราคาแผงนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับพิมพ์ค้นหารุ่นบอกรุ่นไปนะครับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจะจบคลิปวิดีโอก็ขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ ท้ายนี้ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ ปลอดจากโรคโควิดนะครับประสบแต่ความสำเร็จอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ ท้ายนี้กรุณาช่วยรบกวนกดติดตามด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปที่เป็นประโยชน์มีสาระนะครับ ไม่มีสาระมั่งก็จะได้เข้ามาดูนะครับกดรูปกระดิ่งระฆังแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิป ลงใหม่ด้วยนะครับ ท้ายนี้ ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณอีกครั้งทุกการรับชมนะครับผิดถูกผมต้องกราบขออภัยขอโทษไว้ด้วยนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ